สวัสดีครับ นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ambruary Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Undecember นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามกันมาว่า build สาย Summon เนี่ย มีวิธีการเล่นยังไงแล้วอัพของยังไงนะครับ ใช้ skill อะไรบ้างเนี่ย วันนี้ก็จะมาอธิบายกันคร่าวๆนะครับ โดยเริ่มต้นจาก rune ที่เราใช้กันก่อน โดยที่ build นี้นะครับ จะเป็น build สายพิษเนาะเอาไว้ฟาร์มช่วงแรกๆครับ จนถึงช่วงหลังๆ ก็ได้ถ้าเกิดว่าจะบิวสายพิษไปให้สุดเลยเนี่ย ก็ damage อะไรไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ โดยที่ตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น rune พิษนะครับของตัว summon ตัวเล็กนะครับ ก็จะใช้ rune link ดังต่อไปนี้ครับ 1 ก็คือ spell เนาะเอาไว้เพิ่ม damage 2ก็คือเอาไว้ยิงกระจายครับ อันที่ 3 ก็เอาไว้เร่ง speed ที่ 4 ก็ยิงติด cri ครับ ส่วนอันที่ 5 เนี่ย เป็น rune พิเศษที่ได้จากการผสมในเกรดสีฟ้าเท่านั้นนะครับ ขั้น magic ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ย แนะนำว่าใช้ตัวนี้เริ่มต้นไปก่อนก็ได้ครับ ไม่ได้แย่อะไร โดยที่อาจจะเปลี่ยน rune link อันนี้เนี่ย มาเป็นตรงนี้ก็ได้ครับ เพื่อให้น้องตัวอ้วนที่เป็น skill เนี้ยจะสามารถใช้ด้วยกันได้ครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วเนาะก็เปลี่ยนมาเป็นใช้อันนี้แทนครับ ก็เลย ไม่ได้ใช้อันเริ่มต้นไปแล้วครับ อีกตัวหนึ่งก็มาพูดถึงตัวใหญ่บ้างนะครับ Rune Knight ตัวนี้ใช้เป็นสายฟ้าเป็นน้ำแข็งครับ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นสายฟ้าครับ โดยที่ตัวน้ำแข็งเนี่ย จะเพิ่ม cri อาจจะเพิ่ม attack speed นะครับ ให้ตัว Abyss ตัวเล็กนะครับ โดยที่ตัวสายฟ้าเนี่ยจะเพิ่ม cri rate ครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ได้เลย ส่วนตัวใหญ่เนี่ยก็ใช้ rune ที่เพิ่มความสามารถให้น้องถึกขึ้นนะครับ เพิ่มเลือด โดน damage ลดลง แล้วก็เพิ่มเกราะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill หลักๆของ 2 ตัวนี้ที่ใช้นะครับ โดยที่ตัวสีเขียวสายพิษเนี่ยช่องที่สำคัญที่สุด 3 ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็น สีเขียวทั้งหมดครับ ควรหาให้ได้เนาะ โดยที่ตัวถัดไปก็จะเป็นสีฟ้าตัวนี้ครับ หรือตัวนี้นั่นเองเอาไว้ลิงก์กับตัวใหญ่ด้วย หลักๆคือต้องหาให้ได้สัก 4 ช่องครับ เป็นอย่างน้อยเนาะ ช่องที่ 5 หรือช่องที่ 6 เนี่ย ก็สามารถเสริมพลังให้น้องเนี่ยเก่งขึ้นได้ โดยที่ช่องที่ 5 เนี่ยก็จะเป็น damage ไปเลย ส่วนช่องที่ 6 เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสีเขียวอีกช่องหนึ่งครับ เป็นตัวเจาะเกราะพิษ เจาะเกราะพิษเนาะ ส่วน skill อื่นๆเนี่ยก็จะมีกระโดดครับ แล้วก็ teleport 2อันเนาะที่เอาไว้ใช้ สำหรับการ movement ต่างๆ หลบ skill หรือหลบการโจมตีของศัตรูนะครับ แล้วก็เป็น skill หลักๆ ที่เอาไว้ใช้ buff ครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม Attack Speed กับเพิ่มการร่าย speed ของตัว minion ครับ โดยที่สายพิษเนี่ยจะเน้นไปทาง cast speed นะครับ เพราะว่าน้องร่ายออกมาเป็นเวทเนาะไม่ใช่เป็นสาย ยิง เร็วๆอยู่แล้วครับ หลักๆก็จะใช้ rune ประมาณนี้ครับ โดยที่ผมใช้ตัวพิษตัวนี้ด้วยเพื่อ กระจาย damage ไปกระจายสถานะติดพิษนะครับ แล้วก็กระจายสถานะ พื้นน้ำแข็งครับ พื้นน้ำแข็งดียังไง ดีตรงที่ว่า มันสามารถทำให้ศัตรูเนี่ย ติด แข็งครับ แล้วก็ติด chill ด้วย การติด chill เนี่ยสามารถทำให้ศัตรูเนี่ย attack speed ลดลง movement move speed ลดลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถทำให้น้องเนี่ยยิงได้ ต่อเนื่องขึ้นนะครับ โดยที่ว่าบางทีอาจจะเอาไว้ force ในศัตรูที่แข็งแกร่งครับ แต่ไม่สามารถ force บอสได้เนาะ บอสได้แต่ shield นะ ก็คือลด attack speed กับ move speed ของบอสได้แค่นั้นครับ หลักๆ rune ก็จะใช้ประมาณนี้ครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะเป็นการเสริมถึกให้เราโดยการเพิ่ม barrier ครับ ทีนี้ก็มาถึงช่องการจัด skill แล้วว่า เราจะใช้อะไรหน้าไหนประมาณไหนนะครับ เริ่มต้นก็เอา movement speed 2 อันอันนี้เอาไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ 2 ตัวนี้เอาไว้คู่กัน ตัวนี้กับตัวนี้ก็ลิงก์กันเนาะ ส่วน skill ที่วางไว้เผื่อๆเนี่ย2 skill นี้เนี่ยคือก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ เอาตรงๆ เพราะว่าหลักๆเนี่ยสายพิษเนี่ยน้องค่อนข้างยิง รัวๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ชิ่งไปโดน ตัวอื่นๆด้วยนั่นคือข้อดีของสายพิษเนาะ ทีนี้จบในส่วนของ rune แล้วเนี่ย เราก็จะไปพูดถึง Zodiac กันบ้างครับ ตัว Zodiac หรือดวงดาวเนี่ย เราก็จะอัพ skill กันตามนี้นะครับ โดยขั้นที่ 1 เนี่ย เราก็จะอัพเพิ่ม Attack Damage ของตัว minion นะครับ อันที่ 2 ก็ เพิ่ม Damage แล้วก็ยิงเร็วเนาะ อันที่ 3 ก็เช่นกันครับ เป็นเพิ่ม Damage ให้ minion อันที่ 4 ก็เช่นกันประมาณนี้ครับ ส่วนอันที่ 5 เนี่ย ผมเน้นไปทางสาย cri ด้วยครับ ก็เลยลงมาเส้นข้างล่างก่อนเนาะ เส้นข้างบนก็เลยเอาแค่นี้พอครับ จริงๆ ถ้าเกิด skill เหลือ อาจจะมาอัพตรงนี้ต่ออีก 2 ช่องครับ อันที่ 6 ก็อัพ เช่นเดิมครับ เริ่มเน้นไปทาง speed แล้วก็ติด cri ครับ เพื่อเคลียร์ monster ให้เร็วขึ้นครับ อันที่ 7 ก็ตามนี้ครับ สาย damage เราก็มีให้เลือกแค่ทางนี้เท่านั้นครับ ไม่น่าจะไปทางอื่นได้แล้ว เพราะ2อันนี้น่าจะไปเน้นทางถึกครับ อันที่ 8 ผมเน้นไปทาง cri ก่อนเนาะขึ้นไป cri ก่อน หรือบางท่านอาจจะมาทางพิษก่อนเลยก็ได้ครับ แต่สุดท้ายแล้วก็อัพ ทั้ง 2 เส้นตามนี้ครับ เพื่อให้ damage สายพิษมันยิงแรงขึ้นครับ ทีนี้ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือตัว Specialist ตรงนี้นะครับ โดยที่อันที่ 1 เนี่ย เราก็ต้องอัพเพื่อเพิ่มจำนวน summon เนี่ย จาก 2 ตัวตอนเริ่มต้นเนี่ย ให้เป็น 3 ตัวครับ แล้วก็อัพ Overpower ไปด้วย เพราะว่ามันใช้7 point เนาะ ตรงนี้เราใช้ 5 ไปแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ครับ ส่วน Special ที่ 2 เนี่ย เรามาทางนี้ครับ ก็คือไปเพิ่ม damage แล้วก็ ทำให้น้องเนี่ยติด cri บ่อยขึ้นด้วยครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย ที่กำลังจะอัพก็คือ ไปทาง minion เหมือนกันครับ แต่ว่าจะได้เพิ่มน้องขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ 4 เนาะ เมื่อกี้ตัวที่ 3 ไปแล้ว อันนี้ตัวที่ 4 ครับ จะได้ตอนช่วงเลเวล 75 ครับ อันนี้ก็จะสามารถ summon ได้ 7 ได้ 5 ตัวแล้วครับ ได้ 4 ตัวแล้วครับ ทีนี้ก็จบไปสำหรับสาย Zodiac ทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่า damage น้องเป็นยังไง โดยการลองกับหุ่นฟางดูนะครับ ก็เสกขึ้นมาเลยทีเดียว 3 ตัวครับ โดยที่อธิบาย item เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ ตัวคาถาตัวนี้นะครับ จะสามารถทำให้เราเนี่ย เสก summon ได้ทีเดียว เท่าที่เรามีได้ครับ ก็คือ max minion เขาเลยครับ สมมุติช่วงที่ยังไม่ถึง 75 เนี่ย เรามีอยู่ 3 ตัวก็จะมาทั้ง 3 ตัวครับ พอหลัง 75 ขึ้นไปเนี่ย เราสามารถเสกได้ทีเดียว 4 ตัวเลย อันนี้ก็จะเป็นคาถาที่ ใช้มายาวนานครับ ค่อนข้างคุ้มเลย ได้จากการ drop ตาม map ต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ซื้อเอาในตลาดครับ ราคาไม่น่าแพงมากครับในช่วงต้นๆนี้ อันนี้ก็คือแนะนำว่าถ้า มีงบซื้อก็หาซื้อกันได้ครับ ราคาจับต้องได้อยู่ เพื่อความสะดวกสบายของเราครับ ทีนี้ก็มาดู damage ที่ได้จากการโจมตีหุ่นฟางนะครับ โดยที่เราลองมา test สัก1นาทีดูว่า damage output ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ damage ของสายพิษนะครับที่โจมตีศัตรูเนาะ โดยที่ สายพิษข้อดีก็คือ skill มันชิ่งกันเองนะครับ หน้าตา skill ก็จะประมาณนี้ตอนเสกขึ้นมาแล้วพิษมันจะชิ่งไปกันเองครับ ก็สะดวกสบายกับการเคลียร์มอนตามด่านตามเนื้อเรื่องครับ ในช่วงต้นเนี่ยอาจจะใช้ตัวนี้ได้ครับ ทีนี้เรามาพูดถึง link rune ที่ไม่ได้กล่าวหรือว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือตัว สีเขียวตัวเจาะเกาะพิษนี้นะครับ ก็ได้มาจากการที่ เราสามารถสุ่มหาเท่านั้นครับ ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกัน โดยที่การคลิกเลือกดูเนี่ยว่า rune นี้ได้มาจากอะไรนะครับ ก็ คือมาคลิกตรงนี้นะครับ ตรงฟิลเตอร์เนาะแล้วก็มาเลือกดูว่าอันนี้เป็นการได้มาจากอะไร โดยที่มีทั้ง drop แล้วก็ reward ต่างๆนะครับ โดยที่อันนี้เราเลือกที่ โต๊ะผสมเท่านั้นเนาะ สังเกตได้ว่าจะได้จากการผสมเท่านั้นครับ อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายสายสีเขียวที่ เราจะเอามาใส่ในช่องตรงนี้แทนสีแดงนะครับ สำหรับคนที่มี ลิงก์6ช่องได้เนี่ยก็ damage จะเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบิวคร่าวๆสายพิษนะครับ ที่เอาไว้สำหรับเคลียร์มอนหรือ ต้องการ damage วงกว้างกับหลายๆตัวนะครับ โดยที่สายต่อไปที่เราจะมาพูดถึงในคราวหน้าเนี่ย ก็คือ สายหอกนะครับ น้องเอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะเลย เพราะว่าการโจมตีของน้องเนี่ยค่อนข้างรัวและเร็วครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ end game หน่อยครับ ที่หามาได้จากการ ผสมเท่านั้นอีกแล้วครับ ก็คือเราว่างๆเนี่ยเราก็ผสมรอไว้ได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดธรรมดาสีขาวครับที่หาจากการผสมได้ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนี่ยเรามาพูดถึงตัวนั้นและการอัพ skill รวมถึง Zodiac กันนะครับว่า สายหอกเนี่ย Damage Output ขึ้นมาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงเลือกเล่นตัวหอกกัน สำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆจบลงประมาณนี้ครับ ส่วนใครมีคำถามก็สามารถ พิมพ์คำถามไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับสาย minion เราที่น้อยคนนักที่จะเล่นครับ ลาไปก่อนครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ